ค่ะคาเฟอีนเนี่ยก็จะมีผลต่อสองระบบหลักๆของร่างกายนะคะก็คือระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะกับระบบประสาทเรื่องของระบบหลอดเลือดหัวใจหรือไหลเวียนโลหิตเนี่ยก็คือจะทำให้เรามีหัวใจที่เต้นเร็วนะคะแล้วก็มีความดันเลือดที่สูงขึ้นแต่สำหรับเด็กแล้วเนี่ยพอเขามีหัวใจที่เต้นเร็วเนี่ยเขาเขาก็อาจจะรู้สึกกระสับกระส่ายไม่อยู่นิ่งไม่เป็นสุขนะคะแล้วก็ระบบประสาทเนี่ยก็จะทำให้อาจจะนอนไม่หลับตื่นตัวซุกซนมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าบอกผลกระทบโดยรวมเนี่ยก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยสูญเสียโอกาสที่เขาจะได้มีกิจวัตรประจำวันมีพัฒนาการหรือการนอนหลับพักผ่อนที่เป็นปกติโดยเฉพาะเด็กเล็กในแต่ละวันเนี่ยนะคะเขาก็จะเรียนรู้ด้วยการการเล่นนะคะการมีพัฒนาการด้านต่างๆที่เขาเจอในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับเด็กที่เขาจะตื่นมาอย่างสดใสแล้วก็มีพลังในการเรียนรู้ต่อไปในแต่ละวัน ค่ะคือผลต่อร่างกายนะคะของคาเฟอีนเนี่ยระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยก็คือมีผลเหมือนกันนะคะแต่ว่าปกติแล้วคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยก็จะถูกเอนไซม์ในร่างกายเนี่ยเปลี่ยนรูปแล้วก็กำจัดออกไปในบางส่วนแต่ความสามารถตรงนี้ในผู้ใหญ่เนี่ยมีมากกว่าเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่น้อยก็อาจจะส่งผลทำให้เขามีปัญหาเรื่องของหัวใจเต้นเร็วนะคะกระสับกระส่ายหรือว่า hyper ได้มากกว่าผู้ใหญ่ค่ะ มีคำแนะนำที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าปริมาณจุดไหนที่จะส่งผลกับเด็กเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมีเอนไซม์ที่มาจัดการกับตัวคาเฟอีนที่เข้าไปในร่างกายมากน้อยแค่ไหนแต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างในปริมาณกาแฟหนึ่งแก้วนะคะก็จะมีคาเฟอีนอยู่หนึ่งร้อยมิลลิกรัมเด็กเนี่ยก็ควรจะกินคาเฟอีนไม่เกินครึ่งแก้วกาแฟต่อวันหรือว่าห้าสิบมิลลิกรัมของคาเฟอีน ผลิตภัณฑ์ที่จะมีคาเฟอีนอยู่นะคะโดยธรรมชาติก็จะมีกาแฟชาช็อกโกแลตพวกนี้นะคะเป็นหลักเนาะแต่ว่าสิ่งที่เขากินเนี่ยจะมีคาเฟอีนอยู่ในปริมาณที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้จะบอกยากจะขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะเขาเอาชากาแฟช็อกโกแลตเนี่ยมาใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหน ค่ะแน่นอนนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนาะเราก็จะมีสายเลือดโยงใยอยู่คุณแม่กินอะไรลูกก็จะได้อย่างนั้นนะคะรวมถึงคาเฟอีนเนี่ยก็ผ่านน้ำนมด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ให้นมเนี่ยลูกที่กินนมแม่อยู่ก็จะได้คาเฟอีนด้วยคราวนี้ถามว่าจะส่งผลกระทบต่อลูกในท้องอย่างไรบ้างก็คือเหมือนกันเลยก็คือทำให้ลูกในท้องเนี่ยหรือว่าลูกที่กินนมแม่เนี่ยอาจจะมี หัวใจที่เต้นเร็วกระสับกระส่ายนะคะแล้วก็มีลักษณะของ hyper ได้เนาะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กในครรภ์เนี่ยเราจะไม่ทราบเลยนะคะหรือถ้าเป็นเด็กที่เขาอายุครรภ์เยอะๆหน่อยคุณแม่อาจจะรู้สึกได้ว่าเออเด็กดิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่เขากินนมแม่อยู่อันนี้คุณแม่อาจจะสังเกตได้จากเด็กร้องกวนมากผิดปกตินะคะหรือว่ามีอาการกระสับกระส่ายหรือว่าไม่ยอมนอนในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีการศึกษาที่บอกว่าตัวคาเฟอีนเองเนื่องจากมันไปทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวด้วยอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งผ่านสารอาหารนะคะจากแม่ไปสู่ลูกด้วยนะคะก็ทำให้สารอาหารบางชนิดเนี่ยส่งผ่านจากแม่ไปสู่ลูกได้ลดลง ทางที่ดีเราก็ควรจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้รับคาเฟอีนที่มากเกินไปไม่ว่าจะเป็นจากการกินโดยตรงนะคะทั้งเครื่องดื่มหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนหรือว่าในกลุ่มของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และให้นมบุตรเพื่อที่จะทำให้ลูกๆของเราเนี่ยเขาไม่ได้มีผลกระทบจากคาเฟอีนมากเกินไปค่ะ